สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เรื่องพวกความสนุกและความบันเทิง อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือบ่ตรงก็ได้นะคะ ลองฟังเอาม่วนก่อนนะคะ ถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีไปเฮามีบุญสัมพันธ์นะคะ ผู้ใดตรงนั้นหมายความว่าดวงของคุณน่ะคลิกกับแม่หมอนะคะ หรือเฮามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ เพราะว่าเว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าคลิกบ่เข้าใจนะคะนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่เข้ามาเบิ่งฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านแน่เด้อค่ะเด้อนะคะหากผู้ใดสนใจนะคะ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวแม่หมอจะให้ช่องทางติดต่อไว้ใต้ข้างล่างไว้แล้วกันนะคะ ลองเข้าไปเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเด้อผู้ใดสนใจน้ำหอมกลิ่นติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าแม่นว่าสิเป็นหินพระธาตุกำไลพญานาคปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าน้ำหอมกลิ่นว่าติดทนในยินดีขึ้นตังนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาถามข้อมูลถ้ามีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อของแถมน้ำหอมนะคะ มื้อนี้นะคะห้าสิให้ไพ่เราเรื่องในหัวข้อ จะมีคนมาสารภาพรักคุณวัสันนะจ๊ะผู้ใดเนาะสิมาสารภาพรักคุณนะคะ เป็นรักเก่าหรือรักใหม่นะคะเฮามาเบิ่งกันนะคะ คุณเป็นเช่นไรทำไมเขาถึงจะสารภาพรักคุณ สันนะว่าสันนะบอกง่ายๆเสน่ห์แห้งหลายเนาะคนคือสิสารภาพแห้งรักนะคะ เรามาดู energy ของคุณบ่ว่าคุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ มาเบิ่งเด้อถ้าหากอาจารย์นะคะ มื้อใดบ่ได้ลงนั่นหมายความว่าอาจารย์งานหลายนะคะ หรือว่าเอ็นต้องเดินทางนะคะ ไปพบลูกค้าก็เลยอาจบ่ได้เบิ่งลงต่อเนื่องขอประทานอภัยไว้เด้อนะคะ มาเบิ่ง energy ของคุณก่อนว่าสั่นไพ่ใบแรก โอ้โห Knight of Wands นะคะโอ้ยขอประทานอภัย King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนที่มีความฉลาดนะ เรื่องการงานนี่บ่ยันนะคะ มี energy โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องความมั่นคง โฟกัสเรื่องอความชัดเจนในชีวิตของตัวเองนะคะนะมองการไกลนะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะ แล้วก็ฉลาดเป็นเลิศนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่มองการไกลหลายนะคะ ดูยิ่งโฟกัสเรื่องความมั่นคงของตัวเองมาเป็นหลักนะคะ เรื่องงานได้นั่งตำแหน่งแน่นอน ผู้ใดว่าท่านได้นั่งตำแหน่งผู้สิได้นั่งตำแหน่งแน่นอนนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำงานนะคะ ถามบอกได้เป็นผู้นำทุกสายงานค่ะทำงานทั้งในบ้านเก่งนอกบ้านเก่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็รู้จักงานในบ้านโดยเช่นเดียวกันว่าทิ้งครอบครัว ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องบอกว่าเก่งทั้งในบ้านเก่งนอกบ้านว่าสันธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมี energy ความร้อนแรงความกระตือรือร้นนะคะ ในงานหักงานหรือว่าแต่งกับงานก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ผู้ใดมี energy แบบนี้นะคะ ไปต่อค่ะนะทำงานเป็นผู้บริหารได้ เป็นผู้นำองค์กรได้ หรือนะคะทุกสายงานที่เป็นผู้นำแต่ energy ของคุณเป็นผู้นำอะถ้าคุณยังไม่ได้เป็นผู้นำทำงานในโรงงานหรือเหตุงานที่เป็นลูกน้องเขาก็เป็นคนที่ ผู้นำในองค์กรนะแนวหน้าแนวหน้าประมาณนั้นนะจ๊ะโอ้ย energy นะแทบสิบ่โฟกัสเรื่องความรักนะโฟกัสเรื่องงานกับเงินว่าซั่นโอ้ energy คักเนาะนะคะ มาเบิ่งต่อนะจ๊ะเป็นยังไงอีกนะคะ โอ้โหนะ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้น Judgment เออ The Temperance นะคะ ราศีธนู บ่งบอกถึงดวงของคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงกำลังขึ้นขั้นบันได ขึ้นไปบนสวรรค์ก็เป็นไปได้นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะช่วงนี้ ปรับเปลี่ยนบ้านให้ดูสวยขึ้น renovate บ้านให้ดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงบุคลิก เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองทำทรงผมใหม่ หน้าตาใหม่ตัด <laughs> ตัดหน้าตาใหม่ ก็ไปทำศัลยกรรมยังสิก็เป็นไปได้นะคะให้ตัวเองดูสวยดูหล่อมากขึ้นดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นว่าสันนะคะ Temperance ราศีธนูนะ และดวงของคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนำเด้อว่าสันนะคะ รับรองชีวิตของคุณต่อจากนี้ไปเป็นดวงขาขึ้นว่าสันเพราะคุณโฟกัสเรื่องอย่างคุณก็สิได้เรื่องนั้นนั่นแหละค่ะ คุณโฟกัสเรื่องการเงิน คุณก็สิได้โฟกัสเงิน เงินคุณก็สิได้เงินโฟกัสเรื่องความฮักคุณก็สิได้ความฮักค่ะ แต่คุณโฟกัสเรื่องการงานกับความมั่นคงของตัวเองนะคะ Temperance ราศีธนูนะคะทำงานด้าน renovate ได้หมดเด้อค่ะเด้อ renovate จัดสวนได้ค่ะพอดูตามไพ่เนาะนะคะ เพราะว่าแต่ถ้าถามว่าซื้อมาขายไปได้ไหมได้ค่ะ ขายของจัดสวนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ energy ของคุณโฟกัสความมั่นคงของตัวเองได้ทุกสายงานได้ถ้าเทียบไปแล้วนะคะ renovate renovate เปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขได้หมดจ้านะคะ ขอแสดงความยินดีนำเด้อนะคะ ดวงคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาต่อค่ะ โอ้โห Eight of Swords คุณเป็นคนที่เกิดมาเพื่อได้รับชัยชนะ มีความมุมานะ มีความเชื่อใจในตัวเองว่าเราทำได้ แล้วมี energy บวกที่ดีนะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง มีมุมานะสูงนะ โฟกัสสิ่งใดได้สิ่งนั้นเกิดมาเพื่อได้รับชัยชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่คุณเริ่มต้นทำนะ คุณได้แน่นอนนะคะ energy แรงหลายนะคะ Eight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ คุณจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนว่าสั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นนะคะ คุณจะประสบผลสำเร็จในเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ ถ้าหากอาจารย์เว้าลาวแน่ไทยแน่ก็ขอประทานอภัยเด้อนะคะ ผู้ใดรับบ่ได้ก็ขอประทานอภัยนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าสิให้ถึกใจทุกคนเป็นไปบ่ได้นะคะ มีลาวแน่ไทยแน่ก็อย่าว่ากันนะจ๊ะบางทีลืมนะคะ บางทีลืมนะคะ ตั้งใจสิเว้าลาวก็ตกไทยเสยนะคะ ขอประทานอภัยแน่ว่าซั่นนะคะ อย่าอย่ามาอินกับคำว่าลาวแน่ไทยแน่เด้อค่ะเด้อขอประทานอภัยนะ ถ้าหากลาวแน่ไทยแน่ก็ถือว่าเป็นกิมมิคของอาจารย์แล้วกันเนาะว่าซั่นนะคะ ไปต่อค่ะ Eight of Swords คุณโฟกัสกับความมั่นคงตัวเอง คุณโฟกัสกับสิ่งที่ทำคุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ค่ะ คุณโฟกัสเรื่องงานคุณจะประสบผลสำเร็จ คุณโฟกัสเรื่องเงิน ความสำเร็จกำลังก้าวมาแล้วคุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนหนึ่งได้เป้าหมายในสิ่งที่คุณเฮ็ดนะประสบผลสำเร็จแน่นอนวาซันนะคะ เพราะฉะนั้น energy ของคุณว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ ได้มาเจอ คุณจะก้าวข้ามสู่เป้าหมายที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ ขอแสดงความยินดีเด้อนะคะ ทำงานด้านนะคะ สายนะคะ แร่เหล็กแร่อลูมิเนียมนะคะ เชื้อเพลิงได้นะจ๊ะนะคะ อิเล็กทรอนิกส์ได้หมดเด้อจ้าเด้อนะคะ มาไปต่อค่ะไปจะได้อีกวาสันนะคะอืไพ่บ่งบอก โอ้โห คุณ เป็น The Fool คุณมีความสุข มีคุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง คุณมีความสุขกับเป้าหมายการงาน อยากจะเที่ยวก็เที่ยว อยากไปไสก็ไป มีอิสระเสรีหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ ถ้าคุณมีคู่แล้วคุณกับบ่ค่อย อ่าบ่ค่อยอยู่กับคู่อ่ะ อยู่คนละที่ก็เป็นไปได้ หรือทำงานที่ต้องเป็นฟรีแลนซ์ทำงานที่อิสระ เหตุงานนี่ยังต้องเดินทางบ่อยก็เป็นไปได้ หรือทำงานแบบ YouTube มันจะเดินไป เออเดินไปว่าซั่นเฮ็ดงานไปด้วยเฮ็ดคลิปไปด้วยเที่ยวไปด้วยอย่างสี่นะ หรือนะคะ พาเที่ยวพากินพาเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะ คุณรักตัวเองโคตรๆเลยตอนเนี้ย อิสระและเสรีนะคะ The Fool นะ เป็นคนที่รักตัวเองนะ รักตัวเองมากนะคะ มากกว่าสิ่งอื่นใดนะ คุณไม่โฟกัสเรื่องความรักอะ่ะ ยังไม่มีผู้ใดสีทรายหัวใจคุณได้ค่ะ เพราะว่าคุณรักตัวเอง ชอบเที่ยวยังยัง หวงความโสดเจ้าของก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าคนโสดนะ แต่ถ้าคนมีคู่แล้วก็อาจจะ อ่าบ่ค่อยอยู่กับครอบครัวอยู่คนละทีเป็นไปได้นะจ๊ะประมาณนั้นนะ The Fool ธาตุลมนะคะมาขอไปต่อจ้าเป็นยังไงอีก คุณโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็รักตัวเองมากเลยบ่แปลกใจดอกค่ะ ถึงเหตุให้ผู้ใดดึงดูด energy แบบนี้เนาะเพราะคุณบ่คิดสิโฟกัสไงคะ ก็เลยดึงดูด energy คนที่อยากครอบครองคุณหรืออยากรักคุณวสันนะคะมาต่อค่ะ Seven of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนที่ รอเป็นเย็นได้นะ ไม่เร่งรีบค่ะ อะไรบ่ใส่นะคะ คุณก็ไม่ได้ไปบังคับบ่ได้ฝืนใจนะคะ หรือไม่ว่างานใด ๆ ที่คุณเฮ็ดนะคะ คุณเป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตาม step ค่ะ คุณบ่บังคับ คุณบ่โฟกัสนะคะ แต่นั่นแหละจะเฮ็ดให้คุณได้ทุกอย่างตามเป้าหมายที่ต้องการเพราะบนโลกใบนี้บ่มีอย่างใดมาง่ายๆค่ะ ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะทำงานด้านสายไหนก็ได้ที่ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ เปิดบริษัทนะคะ หรือ ออนไลน์ก็ใช้เวลานะ อาจจะไม่ข้ามคืนวันเดียวนะคะ แต่ถ้าเจอคนดวงดีก็เป็นไปได้เด้อนะคะ หรือการเกษตรปลูกพืชสวนไร่นาเป็นไปได้ค่ะเจ็ดเหรียญนะคะ เก่งค่ะ คุณเป็นคนรอเป็นเย็นได้นะ ไม่เร่งรีบกับสิ่งที่ อ่า ต้องไปเร่งรีบ ยิ่งความรักคุณยิ่งไม่เร่งรีบอะอันไหนไม่ใช่คุณก็ไม่ไปโฟกัส คุณไปโฟกัสสิ่งที่ จำเป็นก่อนประมาณนั้นนะคะ โอ้โห เก่งค่ะ คุณเป็นคนที่รอเป็นเย็นได้ค่ะ นะ มาต่อค่ะ เป็นยังไงอีกว่าสันนะคะ คุณเป็นยังไงอีก อ่ะ โอ้โห The Wheel of Fortune นะคะไพ่แห่งโชคชะตาคุณเป็นคนดวงดี ตอนนี้ต่อจากนี้ไปนะคะทำ Temperance มาคู่กับคุณเลย The Fool ก็มานะคะบอกเลยคุณจะเป็นบุคคลที่ใครๆก็อิจฉาวาสันนะคะไพ่ใบนี้ The Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คนเกิดวันพฤหัสสายครูบาอาจารย์ได้หมด คนที่ใช้ความรู้ความสามารถเป็นสายครูบาอาจารย์ได้ เป็นสายที่ต้องใช้คำพูดเป็น life coach จังซี่ดีนะ อะไรที่ต้องเกี่ยวกับความรู้ดีค่ะ สายนี้นะ The Wheel of Fortune คนเป็นคนดวงดีค่ะนะคะ Major Arcana มาทั้งหมด สาม ใบแล้วนะจ๊ะนะดวงดีไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆนะคะ จะเข้าข้างคุณทั้งหมดครูบาอาจารย์ ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยเหลือนะ โชคชะตาของคุณเป็นดวงขาขึ้นแล้ววสันนะ Wheel of Fortune คุณจะได้สิ่งปรารถนาที่คุณต้องการเลยนะจ๊ะ แค่รอเป็นเย็นได้เท่านั้นเองคุณรู้ว่า ตอนใดที่ take action ตอนใดสิลงแรงลงกาย ตอนใดสินิ่งวสันคุณเก่งอะนะคะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ขออีกหนึ่งใบนะคะ ฝั่งของคุณเป็นจังใดขออีกหนึ่งใบ อือหือ Five of Pentacles นะคะ แต่คุณก็มี การงานคุณประสบผลสำเร็จหมดนะคะ แต่คุณน่าจะรอรอใครสักคนหนึ่ง คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณนั่งรอสิ่งที่คุณโฟกัสว่าใดคือน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง ห้าเหรียญอาจารย์ตีเป็นเรื่องความรัก คุณมีความรู้สึกว่าความรักไม่เติมเต็ม คุณแค่ได้นั่งรอคุณทำอะไรไม่ได้ เพราะความรักคือการที่ต้องอีกฝ่ายหนึ่งต้องเติมเต็ม คุณทำอะไรบ่ได้ประมาณนั้นนะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ ขอขยายหนึ่งห้าเหรียญแล้วกันว่าท่านจะหมายความว่าอะไรถ้าอาจารย์ตีถูกนะ คุณน่าจะเป็นบุคคลที่เก่งเรื่องงานบริหารเรื่องเงินเรื่องงานบ่มีปัญหาแต่เรื่องความรักน่าจะเป็นความรักที่รู้สึกว่าไม่เคยเติมเต็มหรือคุณยังลืมผู้ใดบ่ใดก็เป็นไปได้ คุณก็เรียกว่าเปิด ใจให้ผู้ใดก็เป็นไปได้ว่าสั้นนะจ๊ะมาเบิ่งต่อขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ขอขยายแหน่หนึ่งใบนะคะ อันนี้คืออะไร Eight of Pentacles นะคะ นะ คุณน่าจะรอใครสักคนหนึ่งรอความรักที่ชัดเจนรอสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้อะค่ะนะ รู้สึกว่าไม่เติมเต็มถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ คุณจะได้เพิ่มเติมแน่นอน ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ายังไม่ไม่เติมเต็มมากพอคุณจะได้สิ่งที่เติมเต็มจนคุณพอใจคุณละนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรัก แค่รอให้เป็นเย็นให้ได้รับรองนะคะ คุณจะได้แน่นอนความรักที่ดีว่าสั้นนะจ๊ะบัดนี้เขามาเบิ่งคนที่จะมาสารภาพรักคุณนะคะ บ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะคะ คนเก่าคุณน่าจะมีความรู้สึกว่า ถ้าสำหรับคนเก่าเนาะคุณน่าจะมีความรู้สึกว่าไม่เติมเต็มนะจ๊ะประมาณนั้นนะคะบัดนี้เขามาเบิ่งนะคะว่า คนที่จะเข้ามาบอกสารภาพรักคุณเป็นอะไรบ้างว่าสั้น Four of Cup นะกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นคนที่เลือกตัวเลือก มีความรู้สึกว่าช่างเลือก หาของถึกใจยากโปรไฟล์เลือกโปรไฟล์เป๊ะปังอลังการตามที่ใจเขาปรารถนาบ่ใดบ่เอาอะค่ะ เลือกเยอะเลือกแยะ เลือกหลายๆระวังตามต่อเด้อค่ะเด้อนะคะนะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะทำงานด้านนะคะ สายอาหารการกินได้หมดค่ะ สายการกินนะ เครื่องดื่มอาหารการกินค่ะ ได้หมดเลยจ้าวาสันนะเขาเลือกหลายเขาฟอร์มหลายค่ะปล่อยเขาเลือกไปนะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนสายการกินได้หมดเลยค่ะนะคะ มาขอไปต่อจับไปยังได้อีก โอ้โห The Sun แต่เขาดวงดีอ่ะเขาเป็นบุคคลที่ดวงดี ก็สมกับคำว่าเขาเลือกได้จริงๆเนาะเขาเป็นไพ่ของเขาเป็นไพ่ The Sun นะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ น่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นบุคคลที่ใครๆก็รู้จักบ่ว่าสิเฮ็ดงานสายสื่อโซเชียลก็เป็นบุคคลที่รู้จัก หรืออาจจะเป็นคนโด่งดังในสื่อโซเชียลต่างๆ ก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อนะคะ และก็เป็นคนที่ใครๆก็มีความรู้สึกอยากเข้าใกล้อยากเข้าหาก็บ่แปลกใจดอกค่ะเป็นหยังคือเลือกหลายนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดว่าซั่นนะจ๊ะอุ้ยคักเนาะโอ้คุยกับคนที่มีชื่อเสียงตัวในเจ้านะจ๊ะคุยกับบุคคลที่มีชื่อเสียงว่าซั่นนะอยากจะมาบอกรักคุณแม่นบอโอ้กำลังเตรียมแผนบอกว่าซั่นเตรียมตัวแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทาง The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ได้นะจ๊ะนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในละแวกเขาหรือในสื่อโซเชียลทุกช่องก็เป็นไปได้นะจ๊ะ โอ้โห Seven of Swords แต่เป็นบุคคลที่ต้องบอกว่ากระร่อนกระร่อนความหมายของอาจารย์เล่นแร่แปรธาตุเก่ง โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ สับรางเก่งว่าสันนะคะ มีหลายคนแน่นอนในความสัมพันธ์ หรือจะเป็นคนรักเก่าของคุณจะมาสารภาพรักจะมาขอโอกาสก็เป็นไปได้นะ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บใจ คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำคนที่ทำให้คุณหันหลังให้ก็เป็นไปได้นะ Seven of Swords ดูหมาจิ้งจอกดิ <laughs> หมาจิ้งจอกยังบอกว่าฉันน่ะบ่ธรรมดาเบิ่งตาดิล่ะ ฉันฉันไปทั้งใดมาหลายรอบแล้ว ฉันก็ยังอยากกลับมาบ่เสียดายแม่นบอกเพราะว่าคุณดวงดีไง คุณคุณคุณดวงคุณกำลังจะขึ้นสวรรค์เขาจะดึงคุณลงแม่นบ่ <laughs> Seven of Swords นะคะ เป็นบุคคลที่มีคนหลายคนแน่นอน แล้วก็ไม่ได้คบคุณคนเดียว หรือว่าตอนนั้นอาจจะเลือกอาจจะคบคุณเป็นตัวเลือกเลือกก็เป็นไปได้เด้อลิ้นพันกัน <laughs> อาจจะคบคุณเป็นตัวเลือกเลือกก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้อะมาเบิ่งกันนะคะ แต่ก่อนอาจจะเคยคิดว่าคุณเป็นตัวเลือกก็ได้ แต่ตอนนี้คุณบ่ให้ค่าคุณหันหลังให้นะคะ คุณมีความรู้สึกรักตัวเองมากนะคะบ่ให้ค่าบ่สนใจบ่โฟกัสนะไม่ดีไม่เอาต่อให้ต่อให้คุณดังโด่งดังขนาดไหน แต่ถ้าคุณเป็นบุคคลที่เติมเต็มซันบ่ได้ซันก็บ่เอานะจ๊ะประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะ โอ้โห Four of Pentacles นะคะแต่เขาหวงแหนคุณนะ ตอนเนี้ยเขาอยากได้คุณเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่คู่ควร หรือมารู้ค่าตอนที่คุณหันหลังให้แล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่ยังมีความรู้สึกว่าคุณเลอค่า คุณเป็นของมีค่า แต่ตอนนั้นไม่เห็นค่า หรืออาจจะไม่เห็นค่าตอนคุณไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้คุณเป็นบุคคลที่ดวงดีแล้วเนาะเป็นทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ มีเงินเก็บ มีทรัพย์สินเป็นของเจ้าของ อยากเฮ็ดอีหยังก็ได้เฮ็ด อยากเฮ็ดหยังก็เป็นอิสระเสรีบ่ต้องพึ่งไผบ่ต้องรอไผชีวิตแบบนี้เป็นอาชีพชีวิตที่อิสระและเสรีนะคะ ผู้ใดก็อยากปรารถนานะคะ อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งไผนะคะ ผู้ใดบ่อยากได้ในชีวิตแบบนี้ แต่คุณทำได้ว่าสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ล่ะค่ะเลยอยากให้ใคร ๆ ก็อยากเข้ามาในชีวิตคุณว่าสั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถามตัวเองก่อนเด้อนะคะ ว่าถ้าเขากลับมาคุณสิเอาบอนะคะสิมาบอกรักคุณสักพันครั้งคุณสิเอาบออันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ มาเบิ่งกันขอขยายนะคะ Four of Pentacles เขายังเห็นคุณเป็นของมีค่า ต่อให้เขาทำอะไรลับหลังเขาก็ยังไม่อยากจะปล่อยคุณ เพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาทำผิดอะ <laughs> เขาคิดว่าเป็นแค่แฟนนะคะนะ ไม่ใช่ภรรยานะคะบอแมนภรรยาว่าสั้นนะอ่ะก็ไปต่อค่ะ โอ้โห Page of Swords เขาเป็นบุคคลที่เลือกก็เยอะนะคะ เลือกก็เยอะ ถือว่าตัวเองโด่งดังมีชื่อเสียงหาตัวจับยากใครๆก็อยากได้นะคะ เป็นเด็กนะคะอ่าหรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นบุคคลที่การงานดีอะไรดีเหมือนแต่นะคะ ส่วนเรื่องความรักชอบให้คนรักเอาอกเอาใจนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะ Page of Swords มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความเอาแต่ใจนะ หรือจะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็เป็นไปได้ หรือผู้ใหญ่หน้าตาเด็กก็เป็นไปได้นะคะ ผู้ใหญ่ที่ชอบโปรยเสน่ห์ประมาณนี้เอาแต่ใจเจ้าของคิดว่าความความรู้สึกคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกตัวเองนะคะ ทุกคนต้องตามใจสันวาสันนะคะ ก็เป็นไปได้นะจ๊ะมาเบิ่งกันนะ แต่เขาเป็นเด็กถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่นิสัยถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็จะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กชอบให้คนฮักเอาใจชอบให้คนฮักตามใจ แต่คุณไม่ใช่ไงคะนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยหันหลังให้แมนบอนะคะ นี่แหละค่ะเขาจะมาขอโอกาสคุณเขาจะมาบอกรักคุณ เขาจะมาเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับไปสู่ในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าสั้นนะจ๊ะอ่ะขอไปต่อค่ะเป็นยังได้อีก Page of Swords นะคะทำงานนะคะด้านนะคะอ่าขายของได้ เพราะเขาเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะคะ เป็นคนที่ต้องทำงาน ถ้าจะให้ดีทำงานอิสระจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะทำงานกับคนหมู่มากยากเด็ก Page of Swords แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะได้ค่ะดีค่ะเขาเพราะเขาเป็นคนฉลาด แต่เขาไม่ได้มีแค่แนวเดียวไงอย่างอื่นเขาเก่งหมดนะคะ อาจจะเป็นแค่มุมมองของความรักอย่างเดียวนะคะ ส่วน Seven of Swords ทำงานที่ต้องแก้ไขสถานการณ์ได้ดี อาทิเช่น งานที่ต้องปรองดอง งานที่ต้องแก้ไขเฉพาะหน้างานที่ กลุ่มหมู่มากและต้องแก้ไขนะคะ ส่วน Four of Pentacles ค้าขายงานบัญชีได้ค่ะ วาสันนะคะ อันนี้ใบยังบรูนะคะมา โอ้โห Two of Pentacles อยากกลับมาขอโอกาส การกลับมาครั้งนี้ เขาจะไม่ทำให้โอกาสสูญเสีย Two of Pentacles นะคะ การกลับมาขอโอกาสครั้งนี้ อยากบอกรักคุณอยากทุ่มเท อยากทำทุกอย่างให้ดีขึ้นวาสันนะคะ มาเบิ่งกันคุณเสียให้โอกาสบอบรูนะขอขออีกหนึ่งใบ Two of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรซื้อมาขายไปได้หมดนะจ๊ะวาสันนะ ขอต่ออีกวาสันอีกหนึ่งใบนะ ของเขาเป็นยังไง เห็นไหม Seven of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ ลิงก์กันหมดเลยนะ เขาได้เจ็ดดาบเจ็ดถ้วยคือเป็นบุคคลที่ถือว่ามีตัวเลือกเยอะ เป็นบุคคลที่เสน่ห์แรงเจ้าชู้นะ ถือว่ามีตัวเลือกตอนนี้ต้องเลือกละ ถ้าไม่เลือกก็หลุดมือแน่นอนวาสันนะคะ คุณจะต้องไปแน่นอน คุณต้องมีคนอื่นเข้ามา กลัวคุณจะ ไปเป็นของคนอื่นวาสันทนบ่ได้นะคะ คนดีจะไปแล้วนะคะ ส่วนคนที่ถูกใจที่สุดก็คือคุณ แต่กลับไม่อยู่ในเกมของคุณอีกแล้ววาสันนะคะ ไม่อยู่ในเกมของเขาอีกแล้ว คุณเป็นผู้ปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นของเล่นเขานั่นเองวาสันนะจ๊ะเอ้ยคักนะนะบัดที่นี้มาเบิงแนวโน้มความสัมพันธ์ที่คุณจะคิดว่าถ้าเขากลับมา คุณสิเฮ็ดจังใดมาเบิงกันนะคะ เบิงแน่นะขอเบิงของคุณก่อน ถ้าเขากลับมาคุณจะทำยังไง อุ้ย คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ Ten of Pentacles คุณยังมีความมั่นคงให้กับเขาอยู่นะ ถ้าเขาพร้อม ถ้าเขาพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ แต่ต้องไม่เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเป็นคนคนเดิมนิสัยเดิมๆคุณก็ไม่เอาอะค่ะ เพราะคุณก็เบอร์นั้นแล้วเนาะวาสันนะคะ มาต้องเป็นคนที่มั่นคง มาต้องเป็นคนที่ชัดเจน มาต้องเป็นคนที่ดี พร้อมเป็นคนใหม่ คนเก่าบ่เอาประมาณนั้นนะ มาพร้อมการเปย์มาพร้อมการดูแล มาพร้อมการ take care ถ้าไม่ได้ก็บ่เอานะคะ โอ้โห คุณชัดเจนขนาดนั้นเลยว่าสั้นนะจ๊ะ โอ้คักคักคักมาขอเบิ่งอีกหนึ่งใบนะคะ เห็นไหม แล้วคุณก็เชื่อด้วย เห็นไหม ฝั่งของคุณคุณจะได้สมใจปรารถนาเลย เพราะตอนนี้คุณรอเป็นเย็นได้ ถ้าหากใครก็แล้วแต่นะคะ เราก็ได้พ่อ message ของพ่อพระพิฆเนศนะคะ มาส่งสารให้คุณ คุณจะได้รับพรสิ่งนั้น คุณอยากได้รักที่ดี คุณอยากได้รักความมั่นคงนะคะ ถ้าไม่ใช่คนนั้น คุณจะได้คนที่ขอคุณแต่งงานแน่นอนว่าสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณรอเป็นเย็นได้ ถ้าเขาเข้ามายังไม่ใช่ ถ้าเขาเข้ามายังไม่บ่เลือกคุณ ถ้าเขาเข้ามายังบ่ชัดเจนกับคุณนะคะ คุณบ่ให้ค่าค่ะ ประมาณนั้น โอ้ยเก่งค่ะ ไม่ว่าใครมาเจอคลิปนี้ นี่คือ message ของคุณนะคะ มาขอเบิ่ง energy ของคนที่ถึงเวลาแล้วต้องเลือกค่ะ ถึงเวลาแล้วต้องเลือกค่ะนะคะ ขอสองใบ เขาน่าจะเคยเดินออกจากความสัมพันธ์จากคุณมาก่อนนะ ถ้าหากเขาเป็นคนเคยเดินออกจากความสัมพันธ์จากคุณมาก่อน ถึงเวลาเขาจะทำยังไง ขอดูหน่อยแนวโน้มนะ เขาเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้คุณหยุดนิ่ง ไม่ไปโฟกัสที่เขาโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสความมั่นคงโฟกัสสิ่งต่างๆนะคะ หรือเหตุผลใดอันนั้นเรารู้แต่ว่าเขาเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์หรืออาจจะไปลองกับคนอื่นไปคุยกับคนอื่นไปโฟกัสคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ หรือตอนนั้นอยู่ในช่วงรักช่วงหลงช่วงยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะนะคะ มาขอดูเขาอีกหนึ่งใบนะคะ ถ้าหากเขาเคยเดินออกจากความสัมพันธ์ เห็นไหม อยากจะกลับมาขอโอกาส ไม่รู้ว่าตัวเองผิดไง ไม่รู้ว่าตัวเองผิด ทั้งที่ตัวเองเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์นะ แต่ตอนนี้จะเดินกลับมาเป็นคนเดินออกไปเอง แล้วก็จะเดินกลับมาขอโอกาสนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะคะ คนที่เดินออกจากความสัมพันธ์แล้วก็จะเดินกลับมานะคะ ให้ความอุดมสมบูรณ์คุณนะคะทำงานด้านสายการกินได้หมดเลยทั้งสองอย่างนะเพราะครับทั้งคู่นะคะ มาขอดูนะคะของคุณอย่างระบายถ้าเขามาแล้วเขาดีตามใจนั้นคุณคุณบวาอย่างดอกนะคะ ดูซิว่าเขาจะคุณจะทำยังไง อืม ดูซิคุณนิ่งไม่ทำอะไรค่ะ คุณรอค่ะ ดูซิเขาจะ take action ยังไง คุณไม่ทำอะไรเลย คุณเป็นป่าตายไปเลยนะคะ คุณนิ่งแบบชนิดว่าจับทางคุณบ่ถืออะค่ะ นะเขากำลังนั่งคิดคุณคิดอยู่ว่าเสียจังใดในความสัมพันธ์นะคะ มาเบิงต่อ อ่ะ ตัวเขาเองไพ่ Justice ไพ่ Justice ถ้าหากรอการกลับมารอการชัดเจนรอการกลับมาขอโทษการกลับมาครั้งนี้ เขาจะไม่เหมือนเดิม เขาจะให้ความชัดเจน เขาสิประกาศให้โลกรู้ เขาสิประกาศ ว่าเลือกคุณหรืออะไรใด ๆ ต้องมีการจดทะเบียน หรือถ้าหากใครที่นะคะ เคยคุยกันไว้แล้วจะระดับใดก็สิได้ขึ้นเลื่อนขั้นได้ไปอยู่ในอีกระดับหนึ่งแต่ต้องประกาศให้โลกรู้ หรือต้องมีการจดทะเบียน หรือพ่อแม่พี่น้องต้องรับรู้อะไรใด ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณนั่นแหละพูดง่ายๆนะจ๊ะมาขอผลสรุปสุดท้ายคุณรอการ take action ของเขาเพื่อกลับมาชัดเจนหรือทำอะไรให้ดีขึ้นนะคะ คุณไปเอ็ดอย่างแล้วคุณนิ่งยิ่งกว่าอัน นอนอยู่โลงศพ <laughs> ขอใบสรุปสุดท้ายความรักของคุณสองคนนะคะ เป็นเช่นไรวะสั้นนะคะ โอ้ เป็นเช่นไรขอดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ โอ้ my god นะคะไพ่ใบนี้นะคะ ปกติ lover ราศีมิถุนนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่ถ้าเป็นสำรับอื่นก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นทางเลือก รักทางเลือก แต่เขารักคุณอ่ะ คุณก็รักกันอ่ะนะ การกลับมาครั้งนี้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะจ๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครรอความรักรอเป็นเย็นได้นะคะ รอให้เขาคิดได้ รอให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ รอให้เขาเฮ็ดสิ่งดีๆ รอให้เขา action มา รอให้เขาเป็นบุคคลที่ ดีกว่าเดิมนะคะ คุณได้แน่นอนแค่รอให้เป็นเย็นให้ได้ คุณจะได้สิทธินั้น คุณไม่ต้องทำอะไรค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ซื่อๆถูกต้องแล้วนะคะ เขาสิวิ่งตามคุณเอง ต่อจากนี้ไป เขาสิแล่นตามคุณเอง คุณบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย คุณแค่ทำตัวให้สวย คุณทำตัวให้หล่อ คุณทำตัวให้เลอค่า คุณทำตัวให้ ให้คนที่คุณคิดว่าเลิกกันไปแล้ว หรือคุณยังมีความรู้สึกรักเขาอยู่ เกิดการเสียดายแค่นั้นนะเขาก็ไล่ล่าคุณแล้วว่าซันนะคะ ใครที่อยากดึงดูดความรักต้องทำอย่างนี้ค่ะอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆพัฒนาตัวเองเฮ็ดให้สวยเฮ็ดให้หล่อค่ะ แค่นั้นเองนะจ๊ะนะคะ มาขอดูใต้สำรับขอดูอีกสำรับหนึ่งเนาะนะคะ ว่าเขาคิดจังใดในเขาคิดจังใดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าสั่นขอหนึ่งใบเนาะสำรับนี้หนึ่งใบพอนะจ๊ะหนึ่งใบพอนะคะ ขอดูไพ่ใบเดียวพอนะคะไพ่ใบนี้เดี๋ยวแม่หมอขอดูเตรียม เตรียมปิดก่อนนะพอโป <laughs> พอโปนะคะ โปนะคะย่านย่านยนโดนกดกด YouTube นะคะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาเป็นใบอะไรแม่หมอไม่รู้นะคะ โอ้โหนะคะ การกลับมาโรแมนติกกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาอ้อนกลับมาขอโทษกลับมาได้ไปฮันนีมูนนำกันล่ะเห็นบ่ไปชายทะเลไปฮันนีมูนนะคะ คุณจะได้สิทธินั้นนะคะ ถ้าคุณรออยู่นะคะปัดร้อยเป็นเย็นให้ได้เด้อนะคะ มาขอดูอีกอีกอีกหนึ่งสำรับวาสันนะคะ ขอสามใบหนึ่งสำรับนี้นะคะ อันนั้นเขาอยากจะกลับมาหาคุณใจจะขาดแล้วเอ้ยวาสัน <laughs> มาขอเบิงอีกแน่ค่ะ วาสันนะ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวเบิงคู่รักกะทักมาเด้อเบิงแบบอันเป็นเนื้อคู่กันแบบใดก็ได้ค่ะนะคะ มาขอเบิงต่อ ว้าว passion โอ้ยบ่แม่นค่ะ playfulness นะ คุณจะได้กลับมาอ้อน กลับมาจีบกันใหม่ กลับมาโปรยเสน่ห์ให้กันใหม่อีกรอบนึงว่าสั่นนะจ๊ะอุ้ยอิสาเดนะคะ มาขอไปต่ออีกนะคะ This is could be the one นะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ เป็นรักที่ดีของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ลองเปิดใจว่าเสียหลายค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะจ๊ะ ขออีกหนึ่งใบนะจ๊ะว่าสั่นนะ เป็นยังไงอีก อันนี้คืออะไร ว้าว ถ้าคุณเปิดใจคุณมีโอกาสได้ engagement นะคะทุกคนนะ คุณจะมีการมั่นหมายลิงก์กันกับไพ่ใบ justice นะคะ จะมีการประกาศให้โลกรู้ จะมีการมั่นหมาย จะมีการแต่งงาน ถึงบ่ได้แต่งงานก็สิได้มั่นหมายอะค่ะ ไปอีกหนึ่งขั้น ไปอีกหนึ่ง step ไปอีกหนึ่งเฮ็ดให้โลกรู้หรือเฮ็ดให้คนอื่นรับรู้ก็เป็นไปได้นะจ๊ะทุกคนนะไพ่บ่งบอกถึงคุณจะได้มั่นหมายกันอะบ่มันก็คือไปถ้าคนเคยคุยกันไว้เรื่องแต่งงาน คุณก็อาจจะได้มั่นหมายเราแต่งงานเลยก็เป็นไปได้นะคะ หรือนะคะอะไรใด ๆ ก็ว่ากันไป คุณจะได้ลงหลักปักฐาน คุณจะได้มีคู่ถ้าคุณให้โอกาสนะ ถ้าในกรณีคนที่ ถามตัวเองก่อนว่ายังรักเขาดีอยู่บอถามตัวเองก่อนว่าอภัยให้ได้ไหมถ้าอภัยให้ไม่ได้อย่าไปต่อค่ะคนที่จะเจ็บคือเราเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอภัยให้ได้ในการกลับมาของเขาครั้งนี้เขาจะดีขึ้นเขาจะไม่เหมือนเดิมเขาจะเป็นคนใหม่ คนเก่าในร่าง ใหม่แต่ถ้าหากเป็นคนใหม่เลยได้ไหมได้ค่ะเป็นคนใหม่ก็คือเป็นคนที่ อ่าผู้ใหญ่นิสัยเด็กหรือเป็นเด็กเลยก็เป็นไปได้เด้อค่ะเดินแล้วเป็นคนดีพร้อมเปย์พร้อมดูแลพร้อมแต่งงานเลยค่ะเพราะคุณเจอปุ๊บคุณจะมีความรู้สึกว่า ใช่แล้วขอแต่งงานเลยถ้าคนไม่เอาคนเก่านะเป็นได้ทั้งใหม่และเก่าวสันสีมาสารภาพบอกรักคุณวสันนะคะรักบ่พ่อค่ะขอแต่งพร้อมนะจ๊ะ ขอผู้ใดมาพอคลิปนี้เด้อขอให้สมหวังตามคำทำนายเด้อแม่หมอหนึ่งคนขอกดน้อมรับนะคะบ่ว่าเหตุผลใดๆนะคะถ้าหากคุณเคยผิดพลาดหรือเหตุผลใดบ่เข้าใจกัน ถามตัวเองก่อนนะคะหันหน้าคุยกันก่อนนะคะว่าเป็นจังไดนะคะแล้วก็มาว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารับบ่ได้ก็บ่ต้องไปต่อคนที่จะเจ็บคือเราเท่านั้นเองนะคะผู้ใดมาพอคลิปนี้นะคะถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีไปนะคะผู้ใดอยากดูดวงเป็นการส่วนโตแม่หมอจะให้ช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างค่ะทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยค่ะนะคะส่วนผู้ใดนะคะอยากดูดวงแบบใดก็ทักมาแล้วกันนะคะผู้ใดเป็นคนใหม่ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ทั้งใหม่และเก่านะคะ คอมเมนต์น่ารักขอบคุณหลายๆนะทั้งก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองที่ค่ะบ่ได้ขอเงินลงกระเป๋าทุกๆคนด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ